เราก็รู้สึกว่าเราเติบโตไปกับการฟังเพลงของเขา จริงๆ ด้วยความที่ฟังมาตั้งแต่เด็ก เราก็รู้สึกเสมอว่า Beatles เป็นเหมือน Family Member เราคนหนึ่งอะ คือเวลาไปที่ไหนแล้วได้ยินเพลง Beatles เรานึกถึงที่บ้านเสมออะไรเงี้ย พอเรามาถึงลิเวอร์พูลแล้วเนี่ย ที่แรกที่เราจะต้องไปเลยก็จะต้องเป็นบ้านเกิดของสมาชิกในวงแน่นอนเนาะ คนแรกที่เราจะไปเยือนเนี่ยก็คือจอห์นเลนนอนนะคะ
อืม บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของคุณป้า จอห์นเลนนอนเองก็ถูกเอามาไว้กับคุณป้าชื่อป้ามิมินะ บ้านหลังนี้เขาก็พิสูจน์ว่ามันควรจะถูกรับเป็นมรดกของวง The Beatles ก็เพราะว่ามันเป็นที่ที่เขาใช้แต่งเพลงด้วยนะ
เลนนอนกับพอลแมคคาร์ทนีย์เขาคลุกอยู่ด้วยกันทั้งวันในนั้นเพื่อที่จะแต่งเพลง
อืม
Please Please Me นะคะ เดี๋ยวเราจะไปบ้านพอลกัน ถ้าเราไปยืนข้างหน้าบ้านพอลค่ะ เราก็จะมองเห็นหน้าต่างที่อยู่ชั้นบนฝั่งขวามือ ฝั่งนั้นนะคะเป็นห้องนอนของพอลแมคคาร์ทนีย์ ตอนเช้าเนี่ยพระอาทิตย์มันจะขึ้นฝั่งนี้ ถ้าเกิดมองจากเตียงนอนพอลออกมาที่หน้าต่างมันก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นที่มาที่ inspire ให้พอลเขาแต่งเพลง I Follow the Sun
เซนต์ปีเตอร์เชิร์ชนะครับ ตรงเป็นจุดที่
เป็นที่ที่จอห์นกับพอลเจอกัน
สอง อ่าเขาเขาพบกันครั้งแรกนะบอกจริงๆว่าไปยืนแล้วมันขนลุกว่า
ครั้งแรก อืม
เฮ้ย ถ้าเขาไม่มาเจอกันตรงนี้ เราจะได้ยินเพลงของเขาหรือเปล่านะ
ช่วงเวลาที่ Beatles อยู่ที่ฮัมบวร์กเนี่ย ก็คือนางก็ทำงานหนักมาก แล้วก็เป็นช่วงที่นางได้ experiment ดนตรีอย่างเต็มที่ นางทำงานแบบอาทิตย์ละหกวัน แล้วลุคของ Beatles ตอนอยู่ที่เนี่ยมันก็จะมีความแบบใส่เสื้อหนัง
อืม
คือจะไม่ใช่ Beatles ที่เรารู้จักเท่าไหร่เนาะ
มาลอนแบรนโด
ตอนนี้เราก็จะมีอีกบุคคลหนึ่งเข้ามามีบทบาทนะคะ เขาชื่อว่า Astrid เขาก็เชื่อว่า Astrid เนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้เกิดทรงผม iconic look ของ Beatles ก็คือทรง mop top
เขาอยู่ที่นั่นเขาทำงานหนักมาก เขาได้เรียนรู้จากวงอื่นๆด้วยนั้น ตอนที่เขากลับมาที่ลิเวอร์พูลเนี่ย เขากลายเป็นวงดนตรีที่มีฝีมือแล้ว สถานที่ที่เขามาเล่นแล้วสร้างชื่อเสียงให้เขาก็คือที่เควินคลับ แล้วก็ที่นี่แหละเป็นที่ที่ทำให้ไบรอันใช่ไหมก็มาใช่ก็มา
ไบรอัน เอปสไตน์ได้มาเจอเขา ไบรอันก็คือเป็นผู้จัดการวง The Beatles เนาะ
เมื่อไบรอันเข้ามาเขาก็เลือกที่จะอัดเพลงแรกก็คือ Love Me Do นะตัวไบรอันเนี่ยเขามีความฉลาดในด้านธุรกิจนำไปสู่การออกอัลบั้มแรกของเขาก็คือ
อืม
Please Please Me ไบรอันเนี่ยก็คือเขาวางแผนอย่างดีเขาให้ทัวร์ออกทัวร์ทั่วประเทศนะฮะแล้วก็ออกรายการทีวีต่างๆ แฟนเพลงเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงนะก็กรี๊ดอย่างมากเป็นอาการที่ต้องบัญญัติศัพท์เฉพาะขึ้นมาว่า Beatlemania นะ
พอไบรอันเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้แค่ช่วยดูแลเรื่องเพลงอย่างเดียว แต่ว่าเขาช่วย market ในแง่ของแบบ look ให้หนุ่มๆด้วย เขาก็เลยมาให้ถอด
จับใส่สูทเลย
เออถอดแจ็คเก็ตออกแล้วก็มาใส่สูทให้โค้งตอนเล่นโชว์จบ ทำให้แบบว่าดูเป็นคนดีผู้ปกครองจะได้สบายใจที่ลูกหลานเขาแบบไปตามกรี๊ดอะไรเงี้ย
อืม เรายังอยู่ในอังกฤษแล้วเราไปที่สตูดิโอเขาที่ Abbey Road นะครับ มันคือ อี เอ็ม ไอ Recording Studio เป็นสตูดิโอเก่าแก่
มาวินเคยไป
ไปถ่ายรูปเหมือนกันถอดรองเท้าแบบเดียวกันแล้ว <laughs> ตอนแรกไปถึงแล้วก็งงๆเพราะว่าที่รั้วมันจะเขียนว่าห้ามเขียนอะไรบนกำแพงนะแต่แบบทุกคนเขียน
ใน Google Street View มีคนกำลังเขียนกำแพงอยู่
ครับ ใช่ใช่ อัลบั้มนี้ปกนะที่เรารู้จักกันเนี่ยจริงๆแล้วใช้เวลาถ่ายแค่สิบนาทีนะ
มีข่าวที่มันลือออกมาจากการที่เห็นภาพปก cover นี้นะคะว่า Paul is dead หรือว่า Paul ตายไปแล้ว ที่ให้สังเกตคือเขาบอกว่าคนตายอ่ะจะไม่ใส่รองเท้า ในภาพเนี้ยมันมีแค่คนเดียว ทำไมอยู่ดีๆมีคนคนหนึ่งที่ไม่ใส่รองเท้า นั่นก็คือ Paul
เขาก็ให้สังเกตเอ่อรถโฟล์คสีขาวข้างหลัง ยี่สิบแปด แล้วก็ ไอ เอฟ แล้วคนก็ไปตีความว่าถ้าพออายุ ยี่สิบแปด ได้อะไรประมาณนี้
เออถ้าพรยังอยู่เขาจะอายุยี่สิบแปดเขาเชื่อ
ถ้าเออถ้าพอ
ค่ะ
ว่ามันไม่ใช่พรจริง เพราะว่าพรเขาถนัดซ้าย แต่ดูดิรูปเนี้ยพรถือบุหรี่มือขวา แต่ว่าท้ายสุดแล้วก็ไม่ไม่เชื่อนะ
หลังจากนั้นเขาก็ทำอัลบั้มแบบ parody ทฤษฎีนี้ว่า Paul is life อะไรเงี้ยประมาณว่าฉันยังไม่ตายนะจ๊ะ
จริงๆอัลบั้มเนี้ยมันก็เป็นอัลบั้มที่แบบใครหลายๆคนรักมาก แล้วก็เป็นอัลบั้มที่สร้างชื่อเสียงให้เขาเหมือนกัน แต่ว่าหลังจากนี้ก็คือเขาก็แบบเหมือน
ใช่
go inter ไปอีกไปแบบทั่วโลกเลย
บอกว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เขายิ่งพีคที่สุดก็คือตอนที่เขาไปออกรายการของ Ed Sullivan ซึ่งตอนนั้นก็มีคนดูประมาณ เจ็ดสิบสาม ล้านคน แต่ว่าที่พีคกว่าก็คือที่เขาได้ไปเล่นที่
อืม
Shea Stadium นะคะ ตอนนั้นมีคนดู ห้าหมื่นห้าพัน คน จริงๆก็ถือว่าเยอะมากสำหรับสมัยนั้นแล้ว
อีก part หนึ่งที่ป่านสนใจมากๆ คือ part ที่เขาไปแบบอินเดีย
ความสนใจอินเดียเนี่ยอาจจะมาจากจอร์จก่อนนะ มีฤาษีที่ชื่อว่ามหาฤชีเนี่ยที่มีความสามารถในการจัดอบรมเรื่องการทำสมาธิ ซึ่งทำให้ The Beatles เขาสนใจ เพราะตอนนั้นระยะนั้นเขาติดพวก แอล เอส ดี อะไรแล้วนะ เขาก็ตัดสินใจยกขบวนไป การที่ไปอยู่ที่นั่นเนี่ยสิ่งที่ได้มาก็คือที่นั่นเนี่ยเขาสามารถแต่งเพลงได้ถึง สี่สิบแปด เพลง กลับมาเขามาทำอัลบั้มที่เราเรียกกันว่า White Album อยู่ที่นั่นเนี่ยเขาต่างคนต่างสร้างผลงานของตัวเองขึ้นมา
อืม
พอตอนกลับมาแล้วเนี่ย
เหมือนค้นหาเส้นทางตัวเอง
ใช่มันก็เลยมีความร้าวฉานตั้งแต่อัลบั้ม White Album เนี่ยก่อนที่จะแยกวง
พอพูดถึงเรื่องของวงแตกมันจะไม่พูดซีนนี้ไม่ได้ ก็คือซีนบน rooftop จริงๆมันเป็นซีนประวัติศาสตร์เหมือนกันเนาะ
ถือเป็นการแสดงร่วมกันครั้งสุดท้ายนะฮะ
ครั้งสุดท้าย อืม
เชื่อว่าลึกๆทุกคนก็ยังแอบมีหวังในใจอะว่าเฮ้ยวันหนึ่ง The Beatles กลับมารวมวง สุดท้ายแล้วมันมันก็ไม่เกิดสิ่งนั้นเกิดขึ้น เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ระดับโลกแหละที่นิวยอร์กนะคะ นั่นก็คือที่จอห์นถูกถูกสังหารนั่นเอง สามารถไปที่บ้านหรือว่าตึกที่เป็นอาคารตรงนั้นได้เลย มันชื่อว่า The Dakota
อ่า
ก็เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมาก เพราะว่าทำให้ความหวังที่ The Beatles จะกลับมารวมตัวกันเนี่ยมัน
อืมก็แบบ
สิ้นสุดกันนะการตายของจอห์นเลนนอนน่ะถ้าเราเห็นบรรยากาศของคนไปร้องไห้เสียใจไปนั่งร้องไห้กันเต็มไปหมดตรงบริเวณที่เขาถูกยิงเสียชีวิตนะ
อืม อืม
พอหลังจากนั้น ห้า ปีแล้วเขาทำ Strawberry Field Park นะก็อยู่ใกล้ๆกันนะที่ Central Park เพื่อที่จะรำลึกการเสียชีวิตของจอห์นเลนนอน แล้วก็มีตรงเนี้ยวง
Imagine Circle
จะวงเวียนที่เรียกว่า Imagine Circle นะครับ
หลายคนก็จะไปวางพวกแบบดอกมงดอกไม้ให้หรือแบบแม้กระทั่งแบบว่าเอ่อวันคล้ายวันเกิดเขาก็จะไปร้องเพลงกันด้วย
ถ้าเราเปิดใจฟัง The Beatles ก็เราจะมีความสุข อยากให้ทุกคนที่รัก The Beatles จงเจริญยั่งยืน